พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
เรามาทบทวนการหารกันนะครับ ความหมายของการหาร ครูจัดนักเรียน 6 คนเข้ากลุ่ม กลุ่มละ 2 คน จัดได้กี่กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 ครูจัดนักเรียน 6 คน จัดเข้ากลุ่มที่ 1 2 คน เหลือนักเรียน 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 คน จัดเข้ากลุ่มที่ 2 2 คน เหลือนักเรียน 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 คน จัดเข้ากลุ่มที่ 3 2 คน เหลือนักเรียน 2 ลบ 2 เท่ากับ 0 คนนะครับ ครูจัดนักเรียน 6 คนเข้ากลุ่ม กลุ่มละ 2 คน ได้ 3 กลุ่ม เขียนในรูปการหารด้วย
6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3
เรียก 3 ว่าผลหาร ซึ่งแสดงจำนวนกลุ่มนะครับ
เมื่อนำสิ่งของจำนวนหนึ่งมาแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ต้องการหาว่าแบ่งได้กี่กลุ่ม ทำได้ด้วยการหารนะครับ
ครูจัดนักเรียน 6 คน จัดครั้งที่ 1 จัดนักเรียนคนที่ 1 เข้ากลุ่มที่ 1 จัดนักเรียนคนที่ 2 เข้ากลุ่มที่ 2 เหลือนักเรียน 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 คน จัดครั้งที่ 2 จัดนักเรียนคนที่ 3 เข้ากลุ่มที่ 1 จัดนักเรียนคนที่ 4 เข้ากลุ่มที่ 2 เหลือนักเรียน 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 คน จัดครั้งที่ 3 จัดนักเรียนคนที่ 5 เข้ากลุ่มที่ 1 จัดนักเรียนคนที่ 6 เข้ากลุ่มที่ 2 เหลือนักเรียน 2 ลบ 2 เท่ากับ 0 คน
กลุ่มที่ 1 จะมีนักเรียนคนที่ 1 3 และ 5 รวมเป็น 3 คน และกลุ่มที่ 2 จะมีนักเรียนคนที่ 2 4 และ 6 รวมเป็น 3 คน ครูจัดนักเรียน 6 คนเข้ากลุ่ม 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 3 คน เขียนในรูปการหาร 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 เรียก 3 ว่าผลหาร ซึ่งแสดงจำนวนนักเรียนในกลุ่ม การหารนะครับ ผลหารแสดงจำนวนสิ่งของในกลุ่ม หรือจำนวนกลุ่มของสิ่งของนะครับ ยุดามีขนม 12 ชิ้น หยิบใส่กล่องกล่องละ 3 ชิ้น ใส่ได้กี่กล่อง ใส่กล่องที่ 1 เหลือขนม 12 ลบ 3 เท่ากับ 9 ชิ้น ใส่กล่องที่ 2 เหลือขนม 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 ชิ้น ใส่กล่องที่ 3 เหลือขนม 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 ชิ้น ใส่กล่องที่ 4 เหลือขนม 3 ลบ 3 เท่ากับ 0 ชิ้น ยุดามีขนม 12 ชิ้น หยิบใส่กล่องกล่องละ 3 ชิ้น ใส่ได้ 4 กล่อง เขียนในรูปการหาร 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 เรียก 12 ว่าตัวตั้ง เรียก 3 ว่าตัวหาร และเรียก 4 ว่าผลหารนะครับ